อ่ะ มา นี่นะคะนี่คือ หอยนางรมกะหอยแครงอันนี้ก็คือปลาแซลมอนแมงกะพรุนค่ะ วันนี้ยายศรีฉลอง ที่ เข้ามาบ้านกรุงเทพ นะเครื่องเคียงทั้งหลาย ทำอะไรเหรอ
คั่วทุกคั่วนะ
เอาหนู
ไงอะ
หนูหนูหั่นหนูหั่น
ทำไม่เป็นมานี่ถ่ายเอง
เอาจำเอามันอย่างนี้นะหนูดูนะ
ค่ะ
มือหนูอย่าสั่นนะ
สั่นไม่สั่น
เอ้ยมันได้ขั้นตอนนะ นี่ มาดูนะ มาดูคนเหนือ หั่นปลาไซมอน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 เห็นไหม
อืมต้องแล่แบบนี้ใช่ไหมแล้วหนังไปทำอะไรคะ
เออ ค่ะ เอาหนังเอาหนังไปทอดค่ะ ตอนนี้ยังไม่ทอดนะคะ คุณคุณ
ปิดปิดแก๊สก่อนค่ะ
คุณตั้งอะไรไว้อะ
ปิดแก๊สก่อนค่ะ
เอาเอาเอา เดี๋ยวนะคะฝากไว้ตรงนี้หน่อย
ล้างแล้วค่ะ
อืม อันนี้ก็ปลาก็ล้างแล้วนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ สองร้อยกว่า
สองร้อยห้าสิบหกบาท
เดี๋ยว สองร้อยห้าสิบหกบาท
อ๋อจะมีก้างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรียนต้องเอาก้างออกด้วย เดี๋ยว หั่นก่อนเอาก้างออก นี่ค่ะ อันนี้อันนี้สูตรยายศรีนะคะ สูตรใครสูตรมันเหมือนกันอ่ะ นี่ ก้าง โอ้ ทำหลายอย่างนะคะรวมกันวันนี้เรียกว่ารวมมิตรนะคะ คลิปรวมมิตรรวมมิตร มีปลาแซลมอน แซลมอนมีแมงกะพรุน
หอยแครง
มีหอยแครงหอยนางรม
รวมทะเลค่ะ
อ่ะรวมทะเลนะคะ แต่ก็ยัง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 ไม่ได้ทำกุ้งกุ้งกุ้งก็มีกุ้งเลยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวยายศรีไม่รู้จะทำได้ปะ โอเค